Chick in Law ไก่พ่อตาเมนูไก่ราดด้วยซอส béarnaise เมนูนี้ไก่จะหอมและจุยซี่มาก ส่วนผสมมันก็จะมีใบ sorrel ใบ tarragon dill เบคอน หอมแดง ไก่1ตัว ไข่แดง โรสแมรี่ ส้ม นำสมุนไพรต่างๆ มาใส่ลงไปในไก่เลยค่ะ ก็มีส้ม ใบ tarragon ใบโรสแมรี่ เบคอน ทาด้วยน้ำมันมะกอกอีกครั้งให้ทั่วไก่เลยนะ เข้าเตาอบเลยค่ะ หรือว่าใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้ นี่เรามาทำซอส เราใช้หอมแดงแล้วก็น้ำส้มสายชูที่เราหมักใบ tarragon ไว้ ใส่เม็ดพริกไทยดำลงไปด้วย นำมาเคี่ยวจนไม่เหลือน้ำ จากนั้นเรามาดึงใบ tarragon ออก ใช้ส่วนผสมที่เคี่ยวไว้มาใส่ไข่แดงลงไป แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ต้องค่อยๆเคี่ยวใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็ยกไฟออก แล้วก็ใส่เนยตาม แล้วก็เคี่ยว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 อีก เคี่ยวไปเรื่อยๆจนซอสข้น เอามากรอง ใช้แต่น้ำซอส ตอนนี้เราได้เกือบจะได้ซอสแล้วทีนี้เราเคี่ยวอีกรอบ ใส่เนยลงไป เคี่ยวบนไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ texture ที่เราต้องการ เนี่ยค่ะ เนี่ยนี่คือ texture ที่ควรจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซอสที่ดีควรจะขึ้นวาว แล้วก็มีความเหลวประมาณนี้ค่ะ เหมือนความเหลวประมาณน้ำผึ้งอุ่นๆนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องใช้ใบ tarragon และใบ dill สับละเอียดนะคะ แล้วก็ตะล่อมลงไปในซอสเลยค่ะ ได้ซอส béarnaise แสนอร่อยแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูไก่ที่เราอบไว้ ไก่ที่เราอบไว้เนี่ยเราเอามา sear ในกระทะอีกรอบ ใส่เนย ใส่ใบโรสแมรี่ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ตักเนยราดไก่ลงไปเลย จนกระทั่งหนังกรอบ ตอนนี้ก็ต้องระวังมันกระเด็นโดนมือหน่อยนะ ราดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
กระบวนการนี้จะทำให้ได้กลิ่นและรสสัมผัสที่ดีมาก
ไก่ของเราเสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานเลยค่ะ ไก่หอมมากเลยค่ะ เรามาหั่นนะคะ จานนี้เราจะใช้แต่ส่วนอกเสิร์ฟนะคะ เพราะว่าอกเนี่ยมันจะติดหนังที่กรอบ ส่วนอกตอนนี้มันจะอร่อยที่สุดเพราะว่าเนื้อไก่ตอนนี้มันจะดูดซับกลิ่นของส้ม กลิ่นหอมรมควันจากเบคอน แล้วก็สมุนไพรต่างๆ จัดจานเลยค่ะ ใส่ใบ sorrel ลงไป ขั้นตอนต่อไปเนี่ยควรจะเป็นทรัฟเฟิลสดฝานบางๆนะ แต่เราไม่มีเราหาไม่ทันก็เลยเราใส่ซอสทรัฟเฟิลแทน จากนั้นเราก็ราดซอส béarnaise ของเราเลย ซอส béarnaise เนี่ยคล้ายกับซอส hollandaise มากเลยนะคะ จะเรียกว่าเป็นซอสลูกของซอส hollandaise ก็ได้ ข้อแตกต่างก็คือซอส béarnaise จะใส่สมุนไพรลงไปในซอส แต่ซอส hollandaise จะใส่มะนาวและไวน์ขาวค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มชิมกันเลย ซอสเยิ้มๆ วาวๆ เลยนะ จริงๆ วิธีกินเนี่ย กินได้2แบบ กินได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือเสิร์ฟแบบสวยๆ เลยค่ะ และอีกแบบนึงก็คือทานไก่ของเราเนี่ยกับ stuffing ทานคู่กับเบคอน แล้วก็สมุนไพร แล้วก็ส้ม ทานทั้งเปลือกได้เลยนะ เพราะว่ามันนุ่มมาก ทำแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ